สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นโบบิด้าสายมีอาปะทะกับแองเจิลเฟเธอร์สายมาคุเมเร็กนะครับ เริ่มต้นได้ ได้จั่ว เปิดห้าหาสาม เจอ อืม ทิ้ง draw และเป็นเซกิโอจั่วหนึ่ง ควิกชิล โจมตี ได้เช็ค ดาเมจเช็ค รอ ได้เป็นคาสิน่า เคาน์เตอร์บาร์โซบาร์ ดูการ์ดสามใบบน เอาอันนี้ขึ้นมือ อันนี้คอที่เหลือใต้กอง คอยูเซโรเต้ คอ แห่เลยรอหาอะไร สิบแปดตี ปล่อย สิบแปดตี ได้เช็ค ไม่มีทิก ดาเมจเช็ค โจมตี ยี่สิบเอ็ด ทิกมีเทค กาสองใบ ไม่ฮิต จัว และเป็นโฮลี่โรด ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุด หยิบนี่ขึ้นมือ ไม่เอา เมื่อกี้มีมังคุดอีกอันหนึ่ง เก็บอันนี้ดีกว่า จากนั้นคอและคอ สิบเจ็ดโจมตีแวนการ์ด บวกหมื่นตลอดเทิร์นสำหรับแวน ได้เช็คไม่มีทิก สิบเก้าตี หนึ่งหนึ่งใบเข้าดาเมจโซน ดึงนี่ ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ตีไม่เข้า จบเทิร์น Stand and Draw ไลท์เป็น มี อาร์ Imaginary Gift Force เอามาร์เกอร์ของขวัญขึ้นมือ Counter Blast Soul Blast ดูการ์ดสองใบบน คอเฮกะ สกิลแสดงมาร์เกอร์ แถวหลังบวกหมื่น เรียแถวหน้าบวกห้าบวกห้าพัน ยี่สิบสาม สามสาม ตีแวน การ์ด การ์ด โอ้ยเราตีอย่างหนัก สี่ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด และเช็คดอพลังให้มีอาที่เป็นเรียโจหนึ่ง โอ้เธอหน้าตีห้าพีทีสองครั้งได้ โจมตี อันนี้สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สี่ ยี่สิบสาม สามสาม สามแปด สิบแปด ห้าหก โคตรแรงปล่อย Stand and Draw และเป็น Arc Aider Protect ทู Counter Blast หนึ่ง ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ คอ เทคโซบาร์หนึ่ง จั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ จากนั้น โซบาร์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืม แมวทิ้งไอ้นี่แทนดีวะ โอ้โห คอมโบมึนหมดละ มีไปหัวกอง จากนั้นโซบาร์ ชุบ สาม หนึ่งดาเมจ ทิ้งมือ เรซาเอลวีต้า จุติ แถวหน้าบวกหมื่น เทคมังคุด ล่างแรก ห้าพัน ห้าพัน บวกหมื่นห้า อันนี้ก็โซ สลับมือกับดาเมจ เปิดด้วยนี่ก่อน เทค ดึงนี่เข้าดาเมจ ฮิวหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ว่า สิบสี่ ยี่สิบเก้า สามเก้า ปล่อย ฮิวพลังแวน สามหมื่นตี การด้วยเอลี่ เตะเอลี่จากดอกไปใต้กอง ชิวบวกหมื่น ได้เช็ค ไม่มีทิก ตอนนี้ยี่สิบสอง ห้าสอง ห้าสองตี พีจี ทิ้ง พอเฟกกาได้อยู่โปรเทคทูไม่ถึงสามดอ ตัวห้ามีจีเยอะเหลือเกิน เพอร์โซนาไลน์ฟอร์ดวัน ได้ละมาร์เกอร์ อืม แปะไหม ไม่แปะ ขอตัวห้าบีจีไป เริ่มแบทเทิลเฟส เคาน์เตอร์บาร์ ฮิวหนึ่ง เรกาทุกใบ เรกาแถวหน้าบวกหมื่น เรกาแถวหลังบวกหมื่นห้า อันนี้ ยี่สิบสาม สามหก ห้าหก ตีแวน ปล่อย ฮิว ฮิวได้พลังแวนการ์ด เคาน์เตอร์บาร์ จั่วหนึ่ง สิบสาม สิบสาม ยี่สิบหก สามหก สามหกตี ชนยี่สิบสอง ห้าสอง ใช้เช็ค ฮิว ฮิวไม่ได้ พลัง เพร่า โอ้ เพท่าเพียบ ห้าบีจีรัวๆ ยี่สิบแปด สามสาม ห้าสาม หกสาม ปล่อย ดีไหม ไม่ เคลียร์บอร์ดดีกว่า ยี่สิบแปด สามสาม หกสาม ชนสองสอง ขอชิวสี่ห้า อันนี้สองหมื่น สามห้า ขออีกใบหนึ่ง กาด แต่นันรอ ไร โปรเทคทู จากนั้น counter blast ฟื้นฟูหนึ่ง damage skill ทำงาน soul blast จั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง อืม ทิ้งนี่ ทิ้งป่ะ แปะ soul blast หนึ่ง ชุบ rear สาม ชุบดอกมาเป็น rear สามไป ห้าม บี จี สองเลน damage check superior ride แปะ protect two rear guard สองข้างตีเท่าไหร่ว่า ห้าเจ็ด ห้า บี จี สามหมื่นตี van perfect guard ทิ้งมือหนึ่งใบ ได้เช็ค ได้เช็ค ฮิวฮิวได้ พลังให้ข้างนี้ เอ้เดี๋ยวเปิดผิดข้าง โจมตี ห้าเจ็ดปล่อยคี หกเจ็ด หกเจ็ดปล่อย Stand and draw คีเพียบเลย ฝั่งนู้นใน อี จี หยิบ marker ห้า พี จี สองเลนไม่มีความหมาย counter blast ฟื้นฟูหนึ่ง damage แถวหลังบวกสองหมื่นแถวหน้าบวกหมื่นห้า สิบสามสี่สิบเอ็ดตี van ปล่อย โอ้ persona ถึงถัดไปแถมล่างโคตรเซ็กซี่ damage check เออตี hit counter blast จั่ว ตอนนี้ยี่สิบสาม สามหก บวกสามหมื่นหกหก ปล่อย คีพลังแวน สองหมื่นสิบสามสามสามหกสาม หกสามตีเซฟ เซฟ กลายไปห้าพันเซฟ จบเทิร์น โคตรศึกแห่งการยืดเยื้อ เซเรเดซอร์แองเจิลคอ เคาน์เตอร์บลัส บายตัวมันเอง ได้เป็นมังคุดจากโซมังคุดร่างแรก ลงสนามเคาน์เตอร์บลัส ฮิลหนึ่ง โซบาร์หนึ่ง โจหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง แปะ โซบาร์หนึ่ง เออไลท์ด้วยนี่หว่ากูลืมโปรเทค จากนั้น โซบาร์หนึ่งเฮ้ยกูโซบาร์เออโซบาร์ไปแล้วนี่หว่า ชุบดอกสามใบ ดาเมจเช็ค ทิ้งมือหนึ่ง ซูเปอเรียไร แปะพูเทคทู ตีเลนละหกสองสามหมื่นตีแวน การ์ด การ์ดอันนี้ได้เดียวเข้า สองได้เข้า ได้เช็คคิ ออกข้างนี้ ดาเมจเช็ค เอ้เดี๋ยวตีก่อน ดาเมจเช็คดอพลังแวน อันนี้ได้คีเดียว อันนี้เจ็ดเจ็ด ชนสองสาม ขอชิวห้าหมื่นห้า มีเอลี่ในดอกไม้มี กาด้วยเอลี่ ที่มีสองคี เตะไปใต้กองชิวบวกหมื่นอันนี้สี่สาม หกสาม หนึ่งสาม กาสำเร็จ เอาละ stand and draw เอเรนกะ Persona Light Force หยิบ marker คอเรเดนกะ ฝั่งนู้นไม่ พี จี คาตาบาร์ แสดง marker สี่ใบ แถวหลังบวกสองหมื่นห้าแถวหน้าบวกสองหมื่นให้เป็น rear จากนั้นฟื้นฟู ในดอกมีเรเดนการ์ดไม่หนึ่งใบ วันนี้ สิบสาม สิบสามยี่สิบหก marker สี่ใบสี่หกตี van ปล่อยได้เช็ค ดอ พลังให้มีอา จั่ว ข้อศึกแห่งการยืดเยื้อ damage check คิพลัง van ไม่เอาพลังให้เลนการ์ดดีกว่า ยี่สิบสามสิบสามสามหก บวกสี่หมื่น สามหกกับสี่หมื่น เจ็ดหกชนสองสอง ขอชิวห้าหมื่นห้า การ์ด การ์ด เรนนี่ตีฮิตมีเทค อาจจะปล่อย หยิบเล่นเล่นการ์ดจากดอกขึ้นมือไอ้เหี้ยแบตกูจะหมดไหมเนี่ย จะอัดเสร็จไหมเนี่ย Stand and draw และเป็นชินมังคุดแม่เล็ก โปรเทคโท ขยับนี่มาข้างหน้า ทออาคัสเทส หยิบการ์ดเจ็ดใบบนสุด ไม่เจอมังคุดแม่เล็กร่างแรก โซบา จั่วหนึ่ง โอ้โหมึงโจได้จังหวะนี้เนี่ยนะ ไม่เกินหนึ่งใบ แต่ก็เป็นการกันเด็กเอาได้ มาทิ้ง แล้วก็แปะ กันเด็กเอาดีกว่า แอร์ทิกเกอร์จะไม่ออก โจมตีสามหมื่น Perfect Guard ทิ้งมือหนึ่ง ได้เช็ค บอกแล้วเดียว โอ้ มังคุดโค วันนี้สิบแปด ยี่สิบสาม สามสาม สามสาม ปล่อย ชิวไม่พอ ทีนี้ละโคตรแรง ก็คงต้องปล่อย คี Stand and draw เฮ้ยฝั่งนู้นนั่ง อี พี จี คอ หยิบมาร์กเกอร์ ตีฮิตได้เทคเพียบอะ ตีทุกเอมีเทค รัฐบาลฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ แถวหลังบวกห้าพัน จากนั้นมีมาร์กเกอร์ห้าใบในการรัฐบาลบวกสองหมื่นห้า ในดอกมีอะไรบ้าง มี พี อาร์ ซีดอยู่หนึ่งใบ ถ้า ถ้าเปิดได้สักอันหนึ่งก็เล่น Persona Bar ได้ สิบสาม ยี่สิบหก บวกยี่สิบห้า เป็นห้าหมื่นหนึ่ง โจมตีแวนการ์ด มันเลนนี้แวนการ์ดเราสุดก็ต้องการ สี่หมื่น ห้าหมื่นหนึ่ง อันนี้ได้เดียวเข้า เออ อันนี้ ยี่สิบแปด สามสาม บวกห้าหมื่น เป็นแปดสาม ต้องได้เดียวเข้าอ่ะ อืม แต่เล่นโมสนาบาร์ได้ว่ะ สองหมื่น ยี่ สามสิบห้า โจมตีแวนการ์ด ป้องกัน อินเตอร์เซป เออ ทิ้งได้นี่หว่า ทิ้ง จั่วสอง สแตน โอ้โห จั่วได้เลยเรนกะ มันแน่งานนี้ สามสาม บวกสองหมื่นห้า บวกสองหมื่นห้า เป็นหกหมื่นแปด โจมตีแวนการ์ด ทิ้งเรนกะ ทำติดสักทีเว้ย ถ้าเนี้ย สแตน ปล่อย ห้าแดมละ หยิบขึ้นมือ สองหมื่นสี่ห้า เอ๊ะ เมื่อกี้การไม่พอ ต้องเอาอันนี้ไปแทน เอาฮิวสองหมื่น มือมังคุดเหลือแค่นี้ เออ ปิดด้วยเลนไหนดี แต่ถ้ามัน double final heal ก็จบ ตี สองหมื่นสามสาม บวกสองห้า บวกห้าหมื่น แปดหมื่นสามโจมตีแวนการ์ดฮิตมีเทค เออ แตก จิบพาซีฟขึ้นมือ เคาน์เตอร์บาร์จูนหนึ่ง โอเค จบกับศึกโคตรยืดเยื้อ แบตกูหมดยัง โอเค ยังไม่หมด อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับ กับศึกโคตรอภิมหาการยื้อ แข่งกันฮิว ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กดซับกดไลค์ผมหน่อยนะครับ กับช่องไม่ถึงร้อยซับเนี่ย